สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรามาพบกันในส่วนของสารชีวโมเลกุลใน part ที่สามนะครับ นั่นคือใน part ของสารประเภทลิพิดนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะไม่คุ้นเคยเลยกับคำว่าลิพิดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าไขมันนะครับ น้ำมันต่างๆเหล่านี้ต้องเชื่อว่าคุ้นเคยไปอย่างมากแน่นอนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงกันว่าลิพิดนั้นมีโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับ มีองค์ประกอบเป็นอย่างไรนะ มีหน้าที่สำคัญอย่างไร ร่างกายเอาไปใช้ตรงไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันไปในส่วนของสารชีวโมเลกุลประเภทลิพิดนั่นเองครับ ลิพิดนะครับถือว่าเป็นสารโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายเราด้วยนะครับ มีหน้าที่ในการป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในนะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการรักษาอุณหภูมินะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับ ลิพิดนั้นถือว่าเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ ดังนั้นจึงไม่ละลายในน้ำ สารที่มีขั้วจะละลายในมีขั้วนะครับ น้ำเป็นสารที่มีขั้วนะ สารละลายที่ไม่มีขั้วก็จะเป็นละลายในสารละลายที่ไม่มีขั้วนะครับ ดังนั้นลิพิดไม่มีขั้วจึงไม่ละลายในน้ำที่มีขั้วนั่นเองนะครับ แต่จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์นะครับ เช่น แอลกอฮอล์พวกนี้นะครับ สังเกตว่าเวลาเป็นคราบไขมัน เราเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดนะครับ ไอ้พวกไขมันต่างๆแล้วก็จะถูกละลายไปอย่างง่ายดายนะครับ ลิพิดประกอบด้วยธาตุหลักจำนวน สาม ชนิด เหมือนกับคาร์โบไฮเดรตเลยคือ C H กับ O นะครับ โดยจำแนกออกเป็น สาม กลุ่มตามโครงสร้างนะครับ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นลิพิดเชิงเดี่ยว มาอีกแล้วคำว่าเชิงเดี่ยวก็แปลว่ามีแค่ลิพิดอย่างเดียวนะครับ ลิพิดเชิงซ้อน แปลว่าเป็นลิพิดที่ไปประกอบอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งครับ กับลิพิดอนุพันธ์ กับอีกอันนึงก็คือลิพิดอนุพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันครับ เรามาพูดอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มของลิพิดเชิงเดี่ยวนะครับ ลิพิดเชิงเดี่ยวนะครับ ก็จะพบในพวกไขมันนะครับ น้ำมันพวกนี้ไขมันกับน้ำมันแตกต่างยังไงนะครับ ถ้าพูดถึงไขมันจะมุมมองในส่วนของสถานะที่เป็นของแข็งนะครับ คือเป็นของแข็งณอุณหภูมิห้องนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันจะพูดถึงสถานะที่เป็นของเหลวนะครับ ก็คือเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะครับ โมเลกุลของไขมันและน้ำมันนะครับ ประกอบด้วยหน่วยย่อยสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่ากรดไขมันนะครับ กับส่วนที่เป็นกลีเซอรอลนะครับ ซึ่งกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุล จะต่อกับกรดไขมันสามโมเลกุล จะเรียกมันว่าเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับ มาดูรูปด้านล่างครับ จะเห็นโครงสร้างของกลีเซอรอลนะครับ ด้านล่างนี้เป็นโครงสร้างของกลีเซอรอลนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโมเลกุลของกลีเซอรอลนั้นนะครับ ก็จะมีหมู่ไฮดรอกซิลเห็นไหมครับ โอ เอช อยู่ตรงนี้ ไฮดรอกซิล ไฮดรอกซิล นะครับ ส่วนโมเลกุลของกรดไขมัน เห็นไหมครับ โมเลกุลที่หนึ่ง สอง สาม จะมีส่วนของ C O O H เห็นไหมครับ C O O H หมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลนะครับแสดงความเป็นกรดนะครับกรดไขมันกลีเซอรอลกับกรดไขมันสามตัวมาต่อกันแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นไตรกลีเซอไรด์และได้เป็นน้ำออกมาสามโมเลกุลนะครับโดยถ้ามาพิจารณาโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์นะครับเราจะเจอตรงนี้นี่นะครับ อันนี้ ที่สอง อันนี้ที่สามนะครับอันนี้เป็นพันธะนะครับที่เชื่อมระหว่างโมเลกุลของกลีเซอรอลกับกรดไขมันพันธะนี้มีชื่อว่าพันธะเอสเตอร์นะครับ หรือ ester bond นะครับชื่อว่าพันธะเอสเตอร์เป็นพันธะที่เชื่อมต่อระหว่างโมเลกุลของกลีเซอรอลกับโมเลกุลของกรดไขมันนะครับต่อไปนะครับลิพิดเชิงเดี่ยวเราจะพูดถึงอย่างแรกก็คือกรดไขมันก่อนนะครับเมื่อทำการแบ่งประเภทของกรดไขมันโดยพิจารณาจากความอิ่มตัวแล้วนะครับเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากรดไขมันอิ่มตัวกับกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับกรดไขมันอิ่มตัวครับสังเกตจากโครงสร้างดูจากรูปได้เลยนะครับคาร์บอนที่อยู่ในโมเลกุลนี้จะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด เห็นไหมครับเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด แล้วมีโครงสร้างในลักษณะที่เป็นเส้นตรง นะครับ เราพบได้ในไขมันสัตว์นะครับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มพวกนี้นะครับเราจะพบกรดไขมันอิ่มตัวอยู่เยอะ ในขณะที่กรดไขมันไม่อิ่มตัวดูจากรูปโครงสร้างต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับอันนึงเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดอีกอันนึงมีพันธะ คู่แทรกอยู่เห็นไหมครับมีพันธะคู่แทรกอยู่ทำให้เกิดการโค้งงอของโมเลกุลนะครับซึ่งพันธะคู่ตัวนี้บางโมเลกุลก็มีแค่ตำแหน่งเดียวบางโมเลกุลก็มีมากกว่าหนึ่งตำแหน่งนะครับเออซึ่งก็จะพบในน้ำมันพืช นะครับพิจารณาประเภทที่สองเราเรียกว่าพิจารณาตามความต้องการของร่างกายนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นกรดไขมันจำเป็นกับกรดไขมันไม่จำเป็นถ้าพูดชื่อว่าจำเป็นเมื่อไหร่ปุ๊บแปลว่าร่างกายต้องการเนื่องจากในตัวเรานั้นสร้างขึ้นมาไม่ได้นะครับดังนั้นกลุ่มของกรดไขมันจำเป็นเนี่ยก็จะต้องได้รับจากการบริโภคเข้าไปนะครับโดยมันจะพบมากในพวกของ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพดพวกนี้เราจะเจอกรดไขมันจำเป็นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับและชื่อของกรดไขมันจำเป็นส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วยคำว่าอิก นะครับ กับนิก อ่าลงท้ายด้วยคำว่าอิกกับนิกเช่นไลโนเลอิก ไลโนเลนิกนะครับอิกนิกอิกนิกส่วนใหญ่จะเป็นกรดไขมันจำเป็นแต่ถ้ากรดไขมันไม่จำเป็นหมายความว่าเป็นกรดไขมันที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้นะครับเช่นกรดปาล์มิติกกรดสเตียริกจะลงท้ายด้วยติก จะลงท้ายด้วยติก ริกนะครับอ่าก็จำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะจำเป็นกรดไขมันจำเป็นอิกนิกอิกนิกนะครับดังนั้นเวลาที่เราไปเจอข้อสอบครับผมกรดไขมันชนิดใดต่อไปนี้เป็นกรดไขมันจำเป็นหรือกรดไขมันชนิดใดต่อไปนี้เป็นกรดไขมันไม่จำเป็นเราก็จะใช้ทริคในการจำได้ว่าถ้าลงท้ายด้วยอิกนิกนะครับหรือปิกนิกอะไรเงี้ยถ้าลงท้ายด้วยอิกนิกนะครับก็จะเป็นกรดไขมันจำเป็นนะครับส่วนใหญ่นะครับอ่ะ ต่อมาเรามาดูลิพิดเชิงซ้อนกันบ้างนะครับลิพิดเชิงซ้อนก็คือโมเลกุลของลิพิดนะครับที่มี กลีเซอรอลกรดไขมันแล้วก็สารอื่นๆเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยนะครับอันแรกก็คือฟอสโฟลิพิดนะครับเป็นโมเลกุลของลิพิดรวมกับหมู่ฟอสเฟตเลยเรียกว่าฟอสโฟลิพิดนะครับซึ่งจะเป็นโครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์เลยนะครับโดยจะมีหัว กลมๆเป็นหมู่ฟอสเฟตนะครับแล้วก็จะมีหางนะครับยาวๆเป็นเส้นของลิพิด นะครับเป็นเป็นเป็นหัวคู่แบบนี้นะครับเรียงกันอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเรียงกันเป็นสองชั้นแบบนี้ปึ๊บ หันส่วนหางเข้าหากันนะครับ เนี่ยเรียงไปเรื่อยนะครับในลักษณะเยื่อหุ้มเซลล์เป็นสองชั้นนะครับเราจะเรียกว่าเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer นะครับเป็นฟอสโฟลิปิดที่มี bi ที่แปลว่าสอง layer ที่แปลว่าชั้นนะครับฟอสโฟลิปิด bilayer อ่าอันนี้ก็จะเห็นสีเหลืองๆในรูปนะครับก็จะเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าไกลโคลิปิดคำว่าไกลโคจำได้ไหมมาจากคำว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับ อ่ามาจากคาร์โบไฮเดรตรวมอยู่กับลิปิดนะครับก็จะเป็นโมเลกุลที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกันนะครับที่มีส่วนช่วยในการจดจำกันของเซลล์นะครับไกลโคลิปิด นอกจากนี้ก็ยังมีพวกลิโปโปรตีนลิโปมาจากคำว่าลิปิดโปรตีนก็มาจากคำว่าโปรตีนก็แปลว่าเป็นพวกกลุ่มของลิปิดจับตัวรวมกันอยู่กับโปรตีนนะครับซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการขนส่งไขมันไปในกระแสเลือดลิพิดอีกชนิดหนึ่งนะครับเรามีชื่อว่าลิพิดอนุพันธ์ครับซึ่งลิพิดอนุพันธ์เนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่แตกต่างจากลิพิดทั่วไปอย่างลิพิดทั่วไปก็จะเจอมีลักษณะเป็นมีกลีเซอรอลแล้วก็ต่ออยู่กับกรดไขมันที่เป็นสายยาวๆใช่ไหมครับแต่ไอลิพิดประเภทนี้นะครับมันจะมีโครงสร้างเป็นวงนะครับประกอบด้วยวงหกเหลี่ยมสามวง แล้วก็วงห้าเหลี่ยมอีกหนึ่งวงนะครับหกเหลี่ยมสาม ห้าเหลี่ยมหนึ่งนะครับแม้จะมีโครงสร้างที่แตกต่างจากลิพิดทั่วไปนะครับแต่ก็ยังคงสมบัติของความเป็นลิพิดอยู่นะครับโดยเจ้าตัวลิพิดอนุพันธ์เนี่ยก็จะมีโครงสร้างเป็นวงคาร์บอนสี่วงนะครับอย่างที่บอกไปหกเหลี่ยมสาม ห้าเหลี่ยมหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์เป็นต้นนะครับคราวนี้เราจะพามารู้จักกันสามตัวตัวแรกคือคอเลสเตอรอลนะครับอันนี้ได้ยินบ่อยมากนะครับรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับกินเข้าไปมากๆจะทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับเป็นโทษต่อร่างกายแต่ถ้าไม่กินเลยก็เป็นอันตรายกับร่างกายเช่นเดียวกันเพราะคอเลสเตอรอลนั้นเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับมีส่วนช่วยในการคงสภาพของเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างน้ำดี ส่วนช่วยทำให้น้ำมันทำให้น้ำมันที่เราบริโภคเข้าไปมันเกิดการแตกตัวนะครับและเอนไซม์ก็ย่อยได้ง่ายและดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเป็นฮอร์โมนด้วยนะครับยังทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนด้วยซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการรักษาดุลยภาพต่างๆของร่างกายเรานะครับเรามาดูฮอร์โมนสองตัวนะครับอันแรกคือโปรเจสเตอโรนนะครับอันนี้เป็นฮอร์โมนที่สำคัญในเพศหญิงเลยนะครับซึ่งทำให้เยื่อบุมดลูกเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วนะครับกับอีกอันนึงเป็นเทสโทสเตอโรนนะครับอันนี้เป็นฮอร์โมนที่สำคัญในเพศชายซึ่งทำให้เกิดลักษณะขั้นที่สองของเพศชายนะครับลักษณะขั้นที่สองของเพศชายนะครับไม่ว่าจะเป็นนมแตกพานนะครับกล่องเสียงขยายใหญ่เสียงแตกต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างอสุจิด้วยนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าลิพิดอนุพันธ์ก็มีประโยชน์กับร่างกายของเราได้หลากหลายเลยนะครับ คราวนี้เราจะพาไปรู้จักอีกหนึ่งปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับสารประเภทลิพิดนะครับก็คือปฏิกิริยา saponification นะครับหรือปฏิกิริยาการเกิดสบู่นั่นแหละนะครับเป็นปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของไขมันและน้ำมันโดยใช้เบสนะครับเราจะเอาพวก ไขมันหรือน้ำมันมาจากนั้นเราจะใส่เบสเข้าไปนะครับโดยเบสส่วนใหญ่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพวกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับหรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งจะทำให้เกิดเป็นสบู่แล้วก็กลีเซอรอลขึ้นนะครับเรามาดู ปฏิกิริยาแรกนะครับปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสบู่ก้อนนะครับหรือสบู่ที่เราใช้ถูตัวกันนี่แหละนะเป็นสบู่ก้อนนะครับเราเริ่มจากนำไขมันหรือน้ำมันมา ก็ไขมันหรือน้ำมันก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วยหมู่ของกลีเซอรอล กับกรดไขมัน เห็นไหมครับมีกลีเซอรอลกับกรดไขมันตัวที่หนึ่ง สอง สามพวกนี้ก็เป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับพันธะที่เชื่อมระหว่างนี้พันธะเอสเตอร์นะครับ คราวนี้เมื่อเอาไขมันหรือน้ำมันมาแล้วใส่เบสเข้าไปนะครับใส่เบสแก่เข้าไปเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับใส่เข้าไปมันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับหรือปฏิกิริยา saponification นะครับซึ่งจะทำให้ ไอ้เจ้าตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเข้าไปแตกตรงนี้ออกมานะครับกลายเป็นโมเลกุลของกลีเซอรอลกับ สบู่ขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะได้เป็นสบู่ก้อนนะครับแต่ถ้าอยากทำเป็นสบู่เหลวเราก็แค่เปลี่ยนเบสนะครับเป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับลักษณะของสบู่ที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นสบู่เหลวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาการทำให้เกิดสบู่นะครับหรือ saponification ที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันและก็เกี่ยวเนื่องกับสารประเภทลิพิดด้วยนะครับ คราวนี้การทดสอบสารประเภทลิพิดเนี่ยทดสอบง่ายมากนะครับสารใดเป็นลิพิดเมื่อเอาไปหยดหรือเอาไปถูกับกระดาษไขจะทำให้กระดาษไขนั้นมีลักษณะคือโปร่งแสง นะครับโดยสังเกตนะ อันนี้คือน้ำเปล่า อันนี้คือน้ำมันนะครับหยดลงไปที่กระดาษไขนะครับหรือกระดาษทดสอบนะไม่จำเป็นต้องกระดาษไขกระดาษทั่วไปกระดาษทดสอบอย่างนี้ครับหยดลงไปทิ้งไว้สักพักนะครับถ้าสารนั้นเป็นน้ำมันนะครับหรือไขมันมันก็จะทำให้กระดาษอันนั้นมันเกิดการกระดาษบริเวณที่หยดลงไปนั้นมันเกิดการโปร่งแสงนะครับแต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นน้ำเห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่ cooking oil หรือน้ำมันพืชก็จะโปร่งแสงนั่นเองนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับสารประเภทลิพิดนั้นเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่แล้วก็พบในร่างกายของเราหลายหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใต้ชั้นผิวหนังนะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะครับใช้เป็นแหล่งพลังงานของร่างกายนะครับแล้วก็ยังช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของร่างกายด้วยนะครับ ธาตุส่วนใหญ่ที่พบในลิพิดนะครับก็จะเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะครับซึ่งก็จะมีการเรียงต่อกันนะครับเป็นสายยาวประกอบด้วยหน่วยย่อยสองโมเลกุลนะครับในลิพิดเชิงเดี่ยวก็คือกรดไขมันกับกลีเซอรอลนะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงเจ้าตัวกรดไขมันแล้วก็จะแบ่งชนิดได้นะครับถ้าแบ่งตามความต้องการของร่างกายก็จะแบ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นกับไม่จำเป็นใช่ไหมครับถ้ากรดไขมันจำเป็นร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ต้องบริโภคเข้าไปลงท้ายด้วยคำว่าอิกกับนิกนะครับส่วนที่เหลือติกกับลิกก็เป็นกรดไขมันไม่จำเป็นร่างกายเราสามารถสร้างขึ้นได้หรือจะแบ่งออกเป็นกรดไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวถ้าเป็นกรดไขมันอิ่มตัวเป็นไงครับพันธะเดี่ยวทั้งหมดเรียงต่อกันเป็นเส้นตรงในขณะที่ กรดไขมันไม่อิ่มตัวจะเป็นกรดไขมันที่มีพันธะคู่เข้าไปแทรกอยู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะนะครับเข้าไปแทรกทำให้โมเลกุลของกรดไขมันนั้นมันมีการโค้งงอถ้าพูดถึงลิพิดเชิงเดี่ยวจบแล้วก็จะพูดถึงลิพิดเชิงซ้อนเช่น ฟอสโฟลิพิดไกลโคลิพิดลิโปโปรตีนพวกนี้ซ้อนยังไงก็คือมีลิพิดไปซ้อนหรือไปร่วมกับสารประเภทอื่นๆเช่นฟอสฟอรัสไปร่วมกับโปรตีนไปร่วมกับคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ลิพิด pure ๆอย่างเดียวกับส่วนสุดท้ายก็คือลิพิดอนุพันธ์นะครับมีโครงสร้างเป็นวงหกเหลี่ยมสาม ห้าเหลี่ยมหนึ่งนะครับเช่นพวกสเตียรอยด์คอเลสเตอรอลนะครับโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนนะครับฮอร์โมนในร่างกายเป็นต้นนะครับ